วันนี้มาเกี่ยวข้าวนาป๊อกนะครับ ท่งสุดท้าย สิกินให้ส้งขาดมึงฮะ จะตูดกินให้ส้งขาดเลยนะวันเนี้ย ขอจักสามลังสามื้อนี่ สิซ้ำให้ เจ้าของนาไปไสหมด เกี่ยวแล้วก็เอาหนีเถาะเฮาแม่ ขนหนีโลด เขาบ่มาดอก เจ้าของนาบ่อยู่ ขนหนีหมดโลด
ขนเอาโลด
ขนไปให้ไกลก็ได้เด้ มาสิออนซอน ฮ้อนดีบ่ คืออยากเฮ็ดแท้สนะนา คืออยากเฮ็ดแท้สนะนา คืออยากเฮ็ดแท้สนะนา
บ่เฮ็ดจั่งใด คุณพาเฮ็ด
เพิ่นพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดแนวใหม่ได้ตั๊ว
เฮ็ดเป็นแต่นา เฮ็ดแนวใด ขาย
แม่น แม่น ลูกผัวก็บ่มีละเด้ ขายถ่อนตั๊ว โอ้ย บ่ได้ worry เด้ I don't worry
อันนี้ก็เป็นอีพ่อข้อยนะคะ เพิ่นกำลังมัดข้าวซอยอยู่นะคะ มื้อนี้เฮามาเกี่ยวข้าวซอยน้านะคะ น้าสาว เพิ่นเฮ็ดนาหลายท่งค่ะ ต้องมาซอยเพิ่นแล้วเป็นผู้สุดท้ายเลยนะจ๊ะ สำหรับแรงงานขนข้าวมื้อนี้นะคะ ก็มีฝาแฝดโจเจกับกิเหลี่ยมนะคะ แรงงานผู้ชายที่มาซอยขนข้าวซอย ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะ สีหนักๆ องตรงแน่ แรงงานผู้ชายของเรานะคะ ช่วยช่วยกันสิได้ฟ้าวแล้ว สิได้ฟ้าวสี สิได้ฟ้าวขนข้าวขึ้นเล้านะคะ
เอาไปยัง เดี๋ยว มันคือยกเรามันคือยกเรา เรามาเรามา
ให้มันไวคือตอนกินเบียร์
ว้าว้า เด็กเด็ก
ให้มันเร็วคือตอนกินเบียร์นะบักล่านะ
ไม่ได้กินเบียร์แล้ว
มึงก็ขออย่าติ่งติล่ะอ้าวขออย่าติ่งแหลมเยี่ยม
ผู้ใดอ่ะ
ขอเจ้าของหน้า
ไป เปิดเข้าไป
เขาเป็นตรงดีบ่เหลี่ยม
ตรง ที่เลยข้าวอีก โอ้ยนายก็ข้าวแล้ว สร้างจีเหยียบ ก็ต้องสีดอกนี่
โลนหมดแล้ว
เหยียบโลนหมดล่ะ ค่าสีก็สอบละ10 บาท 70ก็700ดิ
จ้างเขาเกี่ยวดีกว่าแม่นบ่
สี700
จ้างเขาเกี่ยวดีกว่า
ผมจ้างรถเกี่ยว
ฟ้าวมัดฟ้าวมัด มันสิบ่ทันรถสีแล้วนี่ ฟ้าวเฮ็ดเด้อรถสีสิมาแล้วเด้อ
เจ้าของอันมิตรเมา เฮาละเกี่ยวเทิงเกี่ยวเทิงไปล่างวัดทีเทิงอีหยังหมดทุกอย่างเลยมือนี่แล่นเป็น
เจ้าของ พูนผู้คนก็มี ผู้มัดก็มีครับผม เร่งมือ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 
แล่นสะโดดหน้าสะโดดหลังอยู่ เจ้าของล่ะมีทางนอนเฉย
บ่ได้นอนเด้อเรียนเด้อนี่ ยามใดฮอดเวลาเรียนต้องให้อีแพมปลุกเด้ ไล่เด้งแพมปลุกว่าซั่น นอนเนาะคนบ่ได้นอนหมดคืน
ยามมื้อคืนก็ไปเฝ้าน้อง ย่ำขึ้นก็ได้เป็นหัวตำแย่
มื้อคืนก็ตี 2ฮอดตี 4เนาะ บ่นอนบาดมานอนตี 5บาด ตี 5แล้วบาดปลุกจั่งใดก็บ่ตื่น
มันตื่นหนูสมอน้อย
บ่มันเป็นคนนอนกลางวันแหม ตอนนี้มันก็ยังบ่ตื่น
บอกปุ๊บคือมันเป็นว่ามึงอย่านอนจัง
สหายเหล้าขาวนะเนี่ย สหายเหล้าขาวนะเนี่ย เออ ขนเขาแล้วก็มีค่ายค่ายแล้วก็นอน นอนกลิ้งอยู่คันแท่นาพู้นแหล้ว
หาจีบไม่ยังได้
เออ เมาแบบภาพตัดไปเลยแหล้ว อืม
เอาลูกพี่มันเป็นอย่างแล้วนี่มัน
<laughs> จับดีๆเด้อ <laughs>
ความบ้าเลี้ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่พี่ด้วย เนี่ยนะจ๊ะเนี่ย ผมไหนที่ได้3 เมตร 4 เมตร มันบ่
โอ้
มันเจ้าของบ่เอาบ่
อืม <laughs>
เตี้ยไปกองไหม
ไปหาแบบหัวหน่อยมัน
เตี้ยไปกองไหมเตี้ย
ไปคุยไปผลมันทำกัน
ไปลุกลุกลุกรถสีจะมาแล้ว
แล้วเลยดิแล้วเลยดิ ตั้งแต่ขนเท่านั้นเด้บัดนี้
บักเจนเด้ยามสินอนโรงพยาบาลสัมประสิทธิ์
กับแต่ใจ
ไปราชเวช
ตรอกมาแล้วครับ
เตี้ยสิย้ายโรงพยาบาลลงมาราชเวช
คนมาเสิร์ฟตอกตินี่
เบิ่งสถานการณ์ก่อนว่า อั่น มันสิชดเชยอีกบ่